สวัสดีค่ะกิกกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำนะจ๊ะวันนี้วันที่ 6 เมษายนนะคะ เหมือนเรามีนัดกับราคาทองคำเลยนะ เหมือนที่เก่าเวลาเดิมไหมทุกคนนะคะเมื่อวานก็เวลาประมาณนี้นะคะ ราคาทองคำก็อยู่แถวนี้พอดีนะคะเหมือนเดิม เพราะว่าเขาเป็นแบบนี้มาเหมือนกับทั้งสัปดาห์แล้วเนาะหรือว่าเกือบจะตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วด้วยซ้ำไป เพราะว่าเป็นช่วงของการ sideway ของราคานั่นเองนะคะ แต่ว่าใน time frame ย่อยเป็นการ sideway กรอบกว้างตบขึ้นตบลงเหมือนเมื่อวานเหมือนที่บอกเลยว่าตบขึ้นตบลง แต่ตบแรงแรงตบไปแต่ละครั้งทีนี้เอา2,000ตบขึ้น2,000ตบลง2,000กว่า <laughs> มันเลยทีเดียว โอเค มาดูวันนี้สิ กรอบราคาด้านบนนะคะ ยังเป็นที่เดิมนะคะ ถ้าเป็นมุมมองของ Daily คือที่ 1949.74 นะคะ support ข้างล่างก็ยังเป็นที่ 1889.99 นะคะ ก็เหมือนเดิมนะชิดด้านบนแต่ยังไม่แตะนะโอเค แล้วก็แรงซื้อแรงขายของ time frame นี้เนี่ยก็น้อยทั้งคู่เลยนะ น้อยทั้งแรงซื้อน้อยทั้งแรงขายเลยนะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นทรงเดิมก็ได้นะครับ ก็คือ sideway กรอบกว้าง แต่ว่าจะสามารถหลุดออกนอกกรอบได้หรือเปล่านั้นก็เดี๋ยวเราไปดูลักษณะทางเทคนิคหน่อย หรือว่าอย่าลืมนะครับทุกคนว่าเย็นนี้เราก็มีประชุมนัดใหญ่อยู่เหมือนกันนะ คือ FOMC meeting นะคะ แต่เมื่อวานคุณลุงเบอร์นาร์ดนะคะของเฟดก็ออกมาสร้างความผันผวนให้กับราคาสินทรัพย์ในตลาด แล้วก็ราคาทองคำตบขึ้นตบลงเมื่อวานนี้ก็เพราะว่าคุณลุงคนนั้นแหละประมาณนี้นะคะ โอเคกรอบราคา 4 ชั่วโมงนะคะ ด้านบนอยู่ที่ 1944.46 นะคะ ด้านล่างอยู่ที่ 1915.27 ความกว้างของกรอบราคานี้ก็อยู่ที่ประมาณ 2,600 ถึง 2,700 จุดนะ โอเค แล้วก็ ที่ตกลงเมื่อวาน แล้วก็ test อีกรอบเมื่อเช้านะคะ ตอนนี้สัญญาณ blue dot มาแล้วก็ดันราคา rebound กลับขึ้นมาเล็กน้อยเนี่ยจะขึ้นต่อได้หรือเปล่า หรือว่าเฮ้ยขึ้นไม่ไหวอะไรทำนองนี้ค่ะ ถ้าเป็นมุมมองของ 4 ชั่วโมงคือถ้าเห็น blue dot มาแล้ว แล้วข้างบนยังไม่มี red dot เนี่ยก็ยังมีความหวังอยู่นะว่าเขาจะ กลับขึ้นไป test ด้านบนของกรอบ 4 ชั่วโมงอีกรอบหนึ่งหรือว่าอาจจะ test บริเวณ LMA 200 อีกรอบหนึ่งนั่นเองนะคะ แต่ว่าเป็นไปได้เนาะมากน้อยแค่ไหนก็เช็ค time frame ย่อยด้วยเนาะ เพราะว่าตอนนี้ที่ time frame 4 ชั่วโมงเองนะคะ ยังตีภาพรวมว่าเป็นเทรนขาลงอยู่นะคะ แต่ว่าเป็นเทรนขาลงที่ติดอยู่ในกรอบนะคะ 4 ชั่วโมงนั่นเอง โอเค มาดู H1 H1 นะคะเมื่อชั่วโมงก่อนหน้าปีน resistance สำคัญนะคะ ที่เป็นกรอบ4ชั่วโมงก่อนหน้านี้ เมื่อชั่วโมงก่อนกรอบของ4ชั่วโมงอยู่บริเวณระหว่าง 1917 กับ 1925 นะ ตอนนี้ปีนขึ้นมาได้แท่งแรก แล้วก็มีการย่อตัวกลับลงมานิดนึงนะคะ แล้วก็ทีนี้ support นี้นะคะจะไอ้ resistance นี้จะ turn มาเป็น support นะ และเขากำลังทดสอบ support นี้อยู่ หมายความว่าถ้าแท่งราคานะคะไม่สามารถหลุด support 1925 ได้ เขาจะมีโอกาสสูงนะคะที่เขาจะปีนขึ้นไป เพื่อที่จะทดสอบกรอบด้านบนของ time frame 4ชั่วโมงนั่นเองนะคะ แต่ตอนนี้ก็อย่างที่เห็นนะว่าสัญญาณ red มา แล้วก็กำลังดันลงมา test support นี้อยู่ ก็ตามดูอีกทีนะคะว่าจะผ่านหรือเปล่านั่นเอง 30ป่ะ 30 เหมือนกันนะคะ เห็นภาพชัดขึ้นนะว่าพยายามปีน LMA 200 แล้วก็พยายามปีนรั้วของ time frame นี้ แต่ว่าพอไปพักหนึ่งก็ทิ้งดิ่งลงมาเนี่ยเฮ้ยลักษณะเหมือนแบบปิดทำกำไรสั้นๆหรือเปล่าทำนองนี้นะคะ ก็มาลุ้นกันนะ ถ้าไม่หลุด 1925 ถึง 1924 ก็มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไป test ด้านบนเนาะ เพราะฉะนั้นเลเวลถัดไปนะคะของ resistance สำคัญนะครับ อยู่ตรงนี้เลเวลแรกแถว 1936 นะคะ แล้วก็ถัดขึ้นมาคือกรอบด้านบนของ 4 ชั่วโมงที่ 1944.46 แล้วก็กรอบด้านบนของ Daily นะคะที่ 1949.79 เมื่อวานก็ลุ้นมากเลยว่าจะถึงหรือเปล่า ไม่ถึงนะจอดตรงนี้พอดีเลยนะครับ โอเค มาเช็คสุดระยะสวิงข้างบนด้วยดีกว่า เพราะว่าวันนี้นี่เราบอกไปแล้วว่ามีประชุมนัดสำคัญนะคะก็คือ FOMC นะ อะไรก็เกิดขึ้นได้อยู่ทีเดียว โอเค ถ้าราคาอยากจะพุ่งขึ้นไปข้างบน <laughs> ในกรณีที่พุ่งขึ้นไปข้างบนแล้ว หลุดกรอบ 4 ชั่วโมงนะคะ หรือว่าปีนกรอบ Daily ได้เนี่ย เลเวลถัดไปของ Resistance สำคัญนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 1958 นะคะ แล้วก็สุดระยะสวิงด้านบนวันนี้ indicator วัดให้สูงถึง 1971.16 นั่นเองนะคะ แต่ตอนนี้ยังลุ้นอยู่นะ เพราะว่า 4 ชั่วโมงเองอ่ะยังอยู่ใต้ LMA 200 นะคะ เพราะฉะนั้นไอ้กรอบเดิมของ 4 ชั่วโมงที่เดิมนี่แหละ เป็นจุดวัดใจสำคัญอยู่ โอเค เห็นกรอบราคาของทั้ง 4 ชั่วโมง H1 แล้วนะ 30 ดูความเป็นไปได้ คือตอนนี้ก็พยายามเนาะที่จะปีนรั้วแล้วก็พยายามที่จะปีน LMA 200 เนาะ มาดู 30 <coughs> นี่ 15 15 15 นะคะ ที่พุ่งขึ้นไปก่อนหน้านี้ยังเป็นระดับ baby เนาะก็เหมือนที่บอกแหละ ถ้าไม่หลุด 1925 ก็นะอาจจะมีโอกาสฝั่งขาขึ้นยังคงแบบมีโอกาสอยู่นั่นเอง โอเค เพราะฉะนั้นจุดวัดใจสำคัญของคุณวันนี้มี 2 จุดแล้วนะ ด้านบนก็บอกไปแล้ว ด้านล่างก็คือ 1925 นะ โอเค ทีนี้มาเช็ค support ไว้ด้วยดีกว่านะคะ เพราะว่าช่วงนี้ราคาทองคำก็เอาใจยากอยู่ทีเดียวเลยจ้ะ เช็คไว้ไม่เสียหายนะครับ โอเค ถ้าหลุดจากกรอบ 4 ชั่วโมงได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้กำลังทดสอบ support สำคัญของ Time Frame H1 ที่ 1925 นะเลเวลถัดมาคือ 1915.27 นะ แต่วันนี้สุดระยะสวิงด้านล่างนะ่ะอยู่ใกล้ๆเองนะครับ <coughs> ที่บริเวณ 19 ขอโทษค่ะ 1891.26 นะคะ แล้วก็กรอบล่างของ Daily ที่ 1889.99 เนาะ สรุปภาพรวมของราคาตอนนี้คือ sideway นะคะ เพราะว่า Daily กับ 4 ชั่วโมงนั้นแรงซื้อกับแรงขายนั้นไม่มีเลยนะจ๊ะ แต่ว่าถ้าเห็นสัญญาณ blue dot red dot เราก็ยังมีความหวังที่ time frame 4 ชั่วโมงนะ ว่าถ้าเขาไม่หลุด 1925 เนี่ย เขามีโอกาสที่จะขึ้นมา test 1944 ได้อีกรอบหนึ่งนั่นเองนะคะ ส่วนจะเป็นออกข้างนอกหรือเปล่าก่อนข่าวเฟดมาหรือเปล่าเนี่ย ก็ต้องตามดูอีกทีนึงเนาะ เพราะว่าช่วงตลาดนิวยอร์กก็มักจะมีอะไรเซอร์ไพรส์นักลงทุนอยู่ทีเดียวนะคะ แล้วก็คืนนี้ใครจะรอเทรดประชุม FOMC meeting ก็พักผ่อนแต่หัวค่ำแล้วค่อยตื่นมาเทรดดึกๆก็ได้นะจ๊ะ โอเค สำหรับวันนี้ลาไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ